ทุกคนสถานีจันเสนทุกคนเมืองประวัติศาสตร์เมืองโบราณนะฮะอยู่ในอำเภอตาคลีทุกคนแต่ว่าเป็นสถานีที่แบบว่าดังมากนะ ตาคลีนี่มีสถานีผ่านเยอะนะฮะกว่าจะถึงตาคลีอีกยี่สิบนาทีค่ะนั่งรถไฟนี่ค่ะทุกคนจะแบบเลิศมากดูเขาทำสิ นี่เรากำลังมุ่งหน้าตาคลีค่ะนี่เราอยู่ตาคลีแล้วนะแต่ยังไม่ถึงสถานีรถไฟแล้วก็ในเมืองทุกคน ว้ายมีต้นสนด้วยทุกคนดูสิ ไม่ได้เป็นทะเลแต่มีต้นสนทะเลทุกคนเลิศไหมเขาทำเป็นหลังๆแบบนี้ได้ยังไงทุกคนดูสิจะให้ใครอยู่โอ้ สถานีจันเสน เมืองประวัติศาสตร์ทุกคนดูสิ เนี่ยฮะเราจะให้ชมวิวเนาะอีกยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วทุกคนเราจะถึงที่นั่นประมาณสี่โมงห้าสิบทุกคนเรามาแบบตามแผนวางแผนไว้อย่างดีไม่เร่งรีบทุกคน นะฮะเพื่อจะมุ่งหน้านะครับมะม่วงป่าฮิลไซด์รีสอร์ททุกคนจ๋าลุ้นละสิว่าในเมืองจันเสนจะมีเออในเมืองตาคลีจะมีอะไร บรรยากาศเอ่อมะม่วงป่าจะเป็นยังไงทุกคนนึกภาพออกไหมจินตนาการไปพลางๆก่อนแล้วกันนะจ๊ะอ่าเรามาดูบรรยากาศระหว่างทางจะถึงก่อนจะถึงเมืองตาคลีเมืองสังทองตีคลีนะครับทุกคน ได้นี่ไงพิพิธภัณฑ์จันเสนทุกคนพิพิธภัณฑ์จันเสน วัดกกว้าวเขาเรียกวัดกกว้าว ชื่อวัดนะฮะทุกคนวัดกกว้าว ทุกคน เราเดินทางจาก ไม้วัวทุกคน สวยมาก ไม่เคยพบเคยเห็น วัดดงน้อยอะค่ะตำบลช่องแคช่องแคก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับทุกคน ตำบลช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ สถานีช่องแคทุกคน เราเวลาไปเชียงใหม่ก็จะผ่านช่องแค แล้วก็แต่ก่อนจะถึงช่องแคเนี่ยก็จะเป็นสถานีจันเสนใช่ไหมครับบ้านหมี่จันเสน แล้วก็ช่องแคแล้วก็ตาคลีทุกคนอุ้ยสวยภูเขาสวยมากนี่ตาแต่จริงๆตรงนี้เราอยู่อำเภอตาคลีแล้วนะทุกคนอย่าลืมนะครับ ภูเขาสวย มีต้นยูคาลิปตัสด้วยทุกคน นี่ครับสถานีช่องแค จะมีตลาดสดอะไรประมาณนี้ฮะอยู่ข้างล่าง ตรงรถไฟ อ่ามีหอนาฬิกาเหรอไม่ใช่ นี่ค่ะช่องแค โอ้ยเป็นเมืองเล็กๆที่น่าพิศวาสมากๆ เดี๋ยวเราหยุดคลิปนี้เนาะทุกคน ติดตามคลิปหน้านะอุ้ยดูภูเขาใหญ่มาก ไม่ต้องถ่ายเยอะค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะ ได้ไปถ่ายเก็บ memory มันเตือนอีกแล้วทุกคนว่าความจำเต็มว้ายสวยสวยมากนี่ เลิศ ตาคลีทุกคน แต่ว่าสถานี หนองแคนะครับช่องแคจะไม่ใช่หนองแคนะช่องแค ที่วัดช่องแคเลยทุกคนเนี่ยค่ะป้ายวัดช่องแค